ของเราคอควายเข้ารา พาคนหึงหัง รอระฆังข้างฟ้า งองูใจกล้า จอจานใช้เป ฉอฉิ่งตีตัง หอช้างแว
วิ่งหนี
หอโซ่ล่ามเพล หอปลาเจอกัน หอป้าหญิงสุภา พอยาตาเสื่อมหัน หอปลาสัตว์ชุนหัน หอหัน ขอบาลอ ขอปูโท
หน้าขาว
ขอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องให้มนต์ หอเต่าหลังตรง คอขุนแม่ขุน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูฝักใฝ่ คอใบไม้ครับ
ถม
ปอปลาตา
ตากลม
ผอผึ้งกำลัง ฟอฝาทน
นี่เอาไฟนี่ นี่ฝอฝา ฝอฝา เอ้ย ผอผึ้ง ไฟนี่ ฟัน เผา
บ่แม่นไผนี่ นี่ อาฝาทนพาน พอพาน พานตั้ง พอพระอาจัง สอสำเภากลางใบ หัวมาคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่เล่า วอแหวนวงยาว ศอศาลายาว
เงียบเหงา นี่
เฮ้ย สอง หอตัวสีวัดยาว หอสือหอกระดอง หอหีบไก่แท้ หอลูลา หอปลายอง งองาง อะไรเนี่ย งางางอ หอตาดีเดียวงาง งองางงอ หอตาหูตาโต